สองสาม
Vlog กลับบ้าน อี พี หนึ่งมาแล้วค่ะ ใครที่ติดตามมาจากคลิปที่แล้วขอให้เป็น อี พี ศูนย์แล้วกันเนาะกว่าจะได้นอนก็บันเทิงมากจ้า
เมื่อคืน
ต้องไปหาของใช้ที่ลืมเอามาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เรื่องมัน
ทุกคือเรากลับบ้านปีใหม่ก็ต้องไปทั้งบ้านแฟนแล้วก็บ้านเราแยกกระเป๋าเป็นสองใบค่ะ
คน เลย
เป็นกระเป๋าที่ใช้ที่สตูลบ้านแฟนเป็นกระเป๋าที่เอาไปสงขลาบ้านบิ๋มค่ะ
อีกใบ ส่วนพวกเสื้อผ้าที่รีดแล้วก็จะแขวนไว้เป็นชุดๆ
เราเมื่อวานคือรีบมากของก็เยอะมากรู้ตัวว่าไม่ได้เอากระเป๋าที่อยู่สตูลมาก็ตอนที่ถึงสตูลแล้วค่ะ
เพิ่งมา นั่นแหละค่ะ
กลับบ้านมาวันแรกก็สนุกเลยค่ะวันนี้ตื่นเช้ามามาเล่นกับหลานไม่เจอหลานประมาณ
ค่ะ จ้า
ห้าหก เดือนน่าจะได้ครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยค่ะไปเล่นมาเริ่มสนิทเริ่มพลิ้วแล้วจ้ามื้อเช้าของคนใต้แบบเราก็เป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ
เห็นครั้ง เล่น แล้ว
นอกจากข้าวเหนียวไก่ทอดจ้าสามีซื้อมาเตรียมไว้ให้ค่ะน่ารักมาก
พอ ถ้าจะให้ถูกต้องไปกว่านี้ก็ต้องกินคู่กับชาเย็นจ้า แต่ไม่เป็นไรเรากินกับกาแฟดำก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บชาเย็นตาม
แล้ววันนี้แม่สามีก็อยากกินแต่เตรียมค่ะเลยชวนกันออกไปกินอีกรอบไปถึงร้านประมาณสิบโมงกว่าแล้วค่ะของเลยมีไม่ครบวันนี้ไปกินที่ร้านเจ๊แดงร้านนี้ติ่มซำอร่อยนะสตูลทุกครั้งก็คือมากินร้านนี้เกือบทุกครั้งแต่เตรียมอร่อยมากค่ะใส่เนื้อกุ้งมาเยอะมากกุ้งก็อร่อยค่ะ
หนึ่ง กลับนะคะ ครั้ง หอมจีบ ใครไปเที่ยวสตูลก็ไปลองกันดูนะ
กินแต่เตรียมเสร็จก็ออกไปซื้อของกันที่ซูเปอร์ค่ะเสร็จก็แวะมาเห็นร้านนี้ค่ะคือเขาจะเป็นของชาวบ้านที่มาเปิดบูธขายอยู่ขนมพวกนี้คือเห็นเฉพาะที่สตูลนะเป็นขนมแบบแปลกๆที่ไม่เห็นที่สงขลาเลยทุกแล้วชื่อขนมแต่ละอย่างที่บิมถามแม่ค้ามาวันนั้นตอนนี้ก็ลืมแล้วใครรู้ก็มาช่วยบอกบุญเพื่อนๆกันหน่อยนะคะว่าเขาเรียกว่าขนมอะไรแล้วก็ร้านข้างๆก็จะขายพวกขนมต่างๆพวกกะปิของแห้งต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นพวกผักสดแต่สุดท้ายขนมที่ได้กลับมาอย่างเดียวนั่นก็คือขนมด้วงค่ะเป็นขนมที่ชอบกินมากชอบมาตั้งแต่เด็กๆและ
ซื้อของ แล้ว คน ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากพาแม่แฟนช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้แม่นั่งรอที่ food court แป๊บแล้วเราก็แวะมาซื้อโรตีบันค่ะมีใครเคยกินโรตีบันบ้างไหมเป็นขนมอีกอันนึงที่อร่อยมากยิ่งกินตอนร้อนๆนะก็คือฟินมากกรอบนอกนุ่มในหนึบๆอร่อยแม่แฟนก็ได้รองเท้าใหม่ได้โลชั่นน้ำหอมได้ครีมทาหน้าไปซื้อของที่ห้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านกันจ้า
หนึ่ง ไหม แล้ววันนี้ ค่ะ นั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านสักพักใหญ่ๆค่ะช่วงบ่ายเริ่มหิวค่ะประมาณบ่ายสามได้ก็ชวนแฟนออกไปซื้อยำไก่ค่ะและนี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่แบบว่าแฟนป้ายยาไว้แล้วว่าทุกครั้งที่กลับมาสตูลเนี่ยต้องไปกินทุกครั้งอะ
อันนี้นะคะจะเรียกว่ายำอะไรนะ
ยำไก่ป๊อป เจ้าดังข้าง พอ สอ เจ้าเดิมเจ้าเก่าแก่
คือมันเป็นไก่ป๊อปที่มันไม่เหมือนร้านอื่นมันเป็นไก่ป๊อปแบบชิ้นใหญ่
เป็น
ไก่แบบไม่มีกระดูกนะคะแล้วน้ำยำของป้าก็จะเป็นสองแบบจะเป็นน้ำยำซีฟู้ดอีกอันนึงจะเป็นแบบน้ำยำออกรสชาติหวานๆรสชาติยำไก่ป้าก็จะออกหวานๆนะคะใครไม่ชอบทานหวานมากก็บอกป้าได้ค่ะ
รส แล้วยำไก่ที่สตูลที่ถูกต้องทุกร้านต้องใส่ใบโหระพาด้วยเด้อ
ถ้วยนี้ราคาห้าสิบบาทได้มาเลยแบบเน้นๆแบบเต็มถ้วยเต็มจาน
ได้ยำเรียบร้อยแล้วก็แว้นมาต่อกันที่อเมซอนจ้ามาซื้อชาเขียวปานได้กลับบ้านมาแว้นมอไซค์รอบเมืองนี่เป็นอะไรที่ดีมากเพราะอากาศวันนี้ก็คือดี
แล้วการ ถึงมันจะร้อนมันจะอบอ้าวแค่ไหนแต่การได้เอาหน้าจ่อกับร่มจ่อกับบรรยากาศที่บ้านเนี่ยก็คือดีจริงๆ
แล้วช่วงที่กลับไปสตูลรอบนี้ททท.เขาก็มีมาจัดงานด้วยค่ะเป็นงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในตัวเมืองสตูล
จัดที่บริเวณหอนาฬิกาตรงถนนคนเดินวันเสาร์ค่ะ
ช่วงเย็นๆอากาศไม่ร้อนมากก็เลยชวนแม่ไปเดินเล่นกัน
ในงานเขาก็จะตั้งบูธแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีของกินของใช้ต่างๆแบบของกินพื้นบ้านที่เดินกันในงานบิ่มก็จ
ระหว่าง จะชวนแม่คุยแล้วก็แกล้งแม่สามีไป
ได้อะไร
ยิ้มเร็ว
เรื่อยค่ะ
เจอ
ยิ้มเร็ว ยิ้ม
ยิ้มไม่ออก
ยิ้มก่อน
ควันไม่มี
ยิ้มโชว์ฟันหน่อยหาแม่
บุหรี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็เดินมาเจอคุณยายร้านนี้ค่ะ ขายปลาแดดเดียวถุงละ ยี่สิบ ถูกมาก ระหว่างเดินไปก็ซื้อของกินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ
มาก
แล้วก็เดินมาเจอร้านนี้ค่ะ ขนมเจาะหูมีใครรู้จักกันไหมได้กินแล้วยังไงก็ต้องแวะแม่ค้าทอดสดใหม่ๆเลยค่ะขนมเจาะหูร้านนี้คืออร่อยมากแกอร่อยสุดๆ
คือ แล้ว
ยิ่งกินตอนร้อนนะคือฟินมากนอกนุ่มในหอมน้ำตาลมะพร้าวสุดๆใหญ่ๆ
กรอบ แล้วถุง
ยี่สิบ บาท แล้วก็มาได้ผักสลัดร้านนี้ค่ะถุงละ
แก
ยี่สิบ เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาไว้กินกับน้ำพริกเมนูกับข้าวมื้อเย็นวันนี้ที่จะทำกันแล้วก่อนกลับก็ซื้อปลากระเบนตัวละแค่สิบ
เดี๋ยว ค่ะ ทอด
บาท กลับมาบ้านมาเล่นกับเต้าอ้วนเนี่ยเต้าอ้วนวัยนี้กำลังซนกำลังหน้าหมั่นเคี้ยวสุดๆไปเลยค่ะทุกคน
อ้วน
และนี่ก็เป็นเมนูมื้อเย็นที่ช่วยแม่ทำเมื่อกี้ค่ะ
หมู
อื
ย่างไข่เจียว
ม
น้ำพริกค่ะ
อ ร่อย
จัดคุ้มกบลิง
เด็กอ้วน
กินข้าวเสร็จก็ต้องมาต่อด้วยของหวานค่ะ ขนมเจาะหูที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยทุกคนถุงละ ยี่สิบ บาทคือได้เยอะมากแล้วอร่อยมากอร่อยจนต้องกลับไปซื้อซ้ำซื้อไปฝากที่บ้านเลยค่ะ
มาก
กลับมาบ้านตอนค่ำก็มาเล่นกับหลานต่อค่ะ คือบันเทิงมาก
อ่ะ เอ๊ะเต้นไหมดิเต้นไหมดิ
บ้าไปเวลาไปร้าน
ใช่
ที่มันไม่หลุดเดือน
มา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 